ไพ่ตัวตนของใครสักคนหนึ่งนะคะเป็นไพ่ Six of Cups นะคะไพ่ Six of Cups นะคะเชื่อมต่อกันกับไพ่ The Justice นะคะนะไพ่ Six of Cups กับไพ่ The Justice เชื่อมต่อกันนั้นมี2ความหมายด้วยกันนะคะคือสำหรับบางคนนะคะถ้าหากว่าเคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกันมานะคะถึงขั้นชวนกัน เลิกชวนกันหย่านะคะชวนกันถอนทะเบียนอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เดือนนี้นะคะคุณอาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะเนื่องจากไพ่ Six of Cups มันหมายถึงการกลับมานะคะ ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันนะคะพึ่งพาอาศัยกัน หยิบยื่นมิตรไมตรีต่อกันนะคะบางคนเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรสิ่งใดอย่างที่จะต้องฝ่าฟันแล้วก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันอาจจะทำให้สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยได้กลับมา แน่นแฟ้นกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เมื่อใครสักคนหนึ่งในที่นี้เนี่ยตกที่นั่งลำบากอีกฝ่ายหนึ่งก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นความรักของคุณในช่วงเดือนนี้สำหรับบางคนที่เคยมีปัญหากันอาจจะกลับมานะคะแน่นแฟ้นกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเรื่องที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันนั่นเองนะคะแต่สำหรับบางคนเนาะสำหรับบางคนที่ไม่ได้มีปัญหากันไพ่ The Justice ที่เชื่อมต่อกันกับไพ่ Six of Cups นะคะก็อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีประเด็นนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้เนื่องจากว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Ten of Swords ด้วยสำหรับบางคนบางเคสนะคะให้ประคับประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณไว้ให้ ดีที่สุดแล้วก็มีสตินะคะในการคุยกันอย่าใช้อารมณ์นะคะให้ใช้เหตุผลให้มากถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งร้อนนะคะอีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นน้ำเย็นนั่นเองนะคะเพราะว่าช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงอีกเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงสำหรับสถานการณ์ความรักของใครก็ตามที่มันคลอนแคลนมากมันอาจจะถึงจุดที่คุณกับคู่รักของคุณเนี่ยพูดจาบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ความรักมันแย่ลงอย่างนั้นก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับเคสที่ใครสักคนหนึ่งมีมือที่3นะคะหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้กับ คู่รักของคุณแน่นอนนะคะอาจจะเป็นประเด็นทำให้คุณกับคู่รักมีปัญหากันถึงขั้นแตกหักกันในเดือนนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือไพ่มาเตือนนะคะคุณไม่จำเป็นต้องให้ไพ่แม่นนะเพราะฉะนั้นคุณสามารถประคับประคองชีวิตคู่ของคุณให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยตัวคุณเองเนาะเพราะว่าแม่หมอไม่ได้เห็นไพ่เลิกอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่หมอเห็นไพ่ของการนะคะมีความ เรียกว่าอะไรอะมีความใจร้อนมีความมุทะลุมีความทำอะไรไม่คิดนะคะ สำหรับอารมณ์ไพ่ของคุณกับคู่รักในเดือนนี้นั้นนั่นเองนะ